เอาละครับผมดีต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้เราอยู่กับตัวของไอ้ตุ้นนะครับในตำแหน่ง Clash Lane นะซึ่งผมเนี่ยกดมาเจอแบบตีคอนเทนต์จัดเลยฝั่งตรงข้ามนะครับผมมี mage ถึง 3 ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของอีซิงนะครับหนีวาแล้วก็ไอเหลียงนะไอเหลียงเนี่ยน่าจะเล่น roam นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะไปตำแหน่ง carry นะซึ่งฝั่งมันที่ไม่มีตำแหน่ง carry เนี่ยทีมผมเนี่ยจะฟรีเกมหรือเปล่านะครับผมตั้งใจจะเอามากดตัวของ ไอไบรอนนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามดันคอนเทนต์แบบนี้นะครับบอกเลยว่าฟรีเกมแน่นอนนะและในส่วนของเซตไอเทมนะครับของไอตุ้นเนาะผมจะออกรองเท้าต้านทานสถานะเกาะไฟนะครับเกาะลดความเร็วลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ป้องกันเวทนะครับบวกฟื้นฟูนะป้องกันเวทอีกชิ้นหนึ่งบวกฟื้นฟูชิ้นสุดท้ายป้องกันกายภาพบวกฟื้นฟูนะครับผมอาคาน่าเนี่ยก็โชคชะตา 10 เม็ดไปเลยนะครับผมแล้วก็ล่า 10 เม็ดไปเลยนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยสุญญตานะครับผมก็ 10 เม็ดไปเลยนะครับจะเน้นไปที่พลังป้องกันบวกฟื้นฟูเนาะไปดูในเกมกันดีกว่า
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า 200,000 คน อย่าลืมแอดมินต้น TP7
ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆเอาละก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นปกตินี่แหละไม่ได้สังเกตฝั่งตรงข้ามเลยนะครับคือมันใส่ skin กันมาเนาะไอเราก็ไม่รู้ว่าใคร carry ใคร mage นะครับเล่นไปเล่นมาเจอมัน mage 3เฉยอะไรตัวนี้คืออะไรอ่ะมันจะมาแท็ก creep หรอไม่ดูเวลาหรือไงว่า creep มันมากี่วิอ่ะ <laughs> คือมันจะมาเปิด creep ก่อนไว้ทุกคนพอมันเวล2มันก็จะกดเราได้ไงนี่ไงล่ะยกแล้ว execute ตบครับผม first blood โลหิตแรกฮะอันนี้มึนนะไอ้ไบรอนนี่ถือว่ามึนนะเนี่ยคือมันเข้ามาเล่นแบบหน้าป้อมเราเลยไม่รู้มันมาโยนหรือเปล่านะครับเห็นฝั่งตรงข้ามมี mage 3แล้วก็ท้อเลยมั้ง <laughs> อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสูตรของเขาแบบมาแท็ก creep ก่อนแล้วก็ได้เวล2ไงปึ๊บยกไปก่อนหนึ่งทีครับผมนี่มาคือเลเวลเรานำนะครับผมตีปกติแล้วก็แรงกว่าอยู่แล้วอุ๊ยโอ้โหมันมี stat ทุบผมทีเดียวเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยมา passive เราทำงานแล้วนะครับทุกคนถ้า passive เราหมดนี่เราต้องหยุดไฟแป๊บหนึ่งนะป่าฝั่งมันจะเป็นตัวของเตียนอุยเนาะเพราะงั้นนี่เราอย่าแหลมเยอะนะครับต้องดูด้วยว่ามันป่ามันเวล4หรือยังถ้าป่ามันเริ่มที่ buff ฟ้าเนี่ยมันมาจบเลนบนเราแน่นอนนะครับเดี๋ยวตี creep ไปก่อนโอเคอย่างน้อยถุงเงินนี้เราก็ได้นะครับเหมือนมันจะกล้าเล่นกับเราแปลกๆนะไอ้ป่ามันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย นี่ไงตัดไปกันแล้วก็โยกครับผมแล้วก็นี่ไงซับเกาะไปทีนึงเฮ้ยทำไมมันกล้าเล่นยังอ่ะ โอเคเดี๋ยวเลือดมันต่ำกว่าครึ่งหลอดนี่เจอผม execute แน่นอนนะครับ เรา ulti มาแล้วไม่ต้อง execute ครับผมเรียบร้อยฮะตัวที่2อันนี้ถือว่าหลุดปะ มั่วทรงจัดเลยตัวของไบรอนนะ อ้าวแล้วเลนล่างนะครับผมตัวของหัวอี้นะเพิ่งเก็บตัวของเจียนอุยได้ฮะ ไอตัวของนีวาเนี่ยมันเล่นเป็น mid lane นะครับตัวของอี้ซิงน่าจะไปเล่นตำแหน่ง carry นะแล้วก็ไอเหลียงน่าจะ roam ให้นะครับมันน่าจะเล่นยากนะเกมนี้ฝั่งตรงข้ามนะ คือถ้าเกมนี้ผมหยิบตัวอื่นมาที่เป็น gameplay แบบตัวเร็วๆนะครับบอกเลยว่าจบก่อน10นาทีแน่นอน แต่ไอ้ตุ้นมัน ก็ได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะครับมันปิดยากนะไอ้ตัวตุ้นอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามมันจะหนีเราได้ไง ตัวมันเก่งนะครับผมสำหรับตัวของไอ้ตุ้นเนาะ เวลามันเล่นพร้อมกับ passive ของมันเนี่ยโอ้โหเอาลงยากมากๆแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดนะหวานเจี๊ยบเกมนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับเกมนี้นะ เล่นแบบปล่อยจอยได้เลยนะฮะ โอ้โหครึ่งหลอดนะฮะฝั่งตรงข้ามนี่คือแตกเอาแตกเอานะครับตอนนี้คือสกอร์นะ5-1นะครับผม เป็น6เป็น7แล้วโอ้โหแล้ว kill กันรัวๆแล้วคือ mid lane เราอ่ะเป็นตัวของไมเลดี้ด้วยไงมันเอ็นไวนะครับผมไอหัวอีก็ลูดป้อมแรงนะครับถ้ากลางเกมขึ้นไปนะ ภาวนาเกมนี้มันจบประมาณสัก10 11 12นาทีก็พออย่ายืดเลย มันจะเสียเวลานะครับผมคือฝั่งมันมีแต่ mage 3แบบเนี้ยคือทีมเราอ่ะ full team จัดเลยนะคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเอา CC มาประมาณ 3-4 ตัวเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเรามีตัวของจ้วงจือนะครับ roam นะมัน ultimate ของมันล้างสถานะให้เนาะ passive ของมันก็ล้างตัวมันเองนะครับ ยังไง team fight เราก็ชนะอยู่แล้วนะปึ๊บโอเคเรา execute นะครับ execute ทำเนี่ยโป้งเอ้า มันกดซับโล่ขาวมาก่อนว่ะ อีกนิดเดียวแท้ๆมันคงไม่กล้าเล่นนะทุกคน ultimate เราอีกวิเดียวจะรีละ มันน่าจะกลับไปแล้วแหละ โอเคซอยป้อมไปก่อนนะครับผม เราตีป้อมไม่แรงว่ะ เกมนี้นี่คือแบบปล่อยจอยเลยนะแบบไม่ต้องใช้หัวเลยเล่นชิวๆคือผมตั้งใจจะมาเล่น Clash Lane แบบเดินเกมไอ้ตุ้นให้ดูนี่แหละแต่ผมมาเจอตี้คอนเทนต์อย่างนี้นะก็คือสบายนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะฮะ เอ้ย creep กลางเลยพูดผิด ไอตัวของมาเลดี้ลงไปแท็กล่างนะมันจะได้ end ป้อมไวๆนะครับ ตอนนี้ป้อมล่างเราขึ้นไปแล้วนะครับผมไอเบลลอน warp ลงมานะเดี๋ยวเรามารับมันตรงนี้ดีกว่า หาตัวเล่นนะครับ ไม่มีคนเล่นกับเราเลย มันจะมาละผมน่าจะปิดมันไม่ตายหรอกมันมี stack กับ ulti ด้วยนะครับ แค่หยอกๆกับมันก็พอนะ ฝั่งตรงข้ามนี่รวยสุดคือหนีวา มันแย่งกันเล่น mage มา <laughs> เป็นธรรมดาของการกดโซโล่นะครับคุณมีโอกาสที่จะเจอแบบนี้นะไม่ทีมฝั่งตรงข้ามก็ทีมตัวเองนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาปิดตัวของไอเหลียงดีกว่า นี่ไงเอา แล้วมัน flicker หลบอีกโอ้ยแล้วไม่มีคนมาปิดด้วยนะ ไอเสือไม่อยู่ไกลมากเลยครับไม่รู้จะปิดได้แล้วแบบป้อมกลางยังไม่แตกด้วยไง โอ้โหไม่ได้นะครับไอเหลียงรอดเฉยเลย เมื่อกี้ผม execute สวนกับมัน flicker หลบไปเว้ย มางั้นตอดไอตัวของเตียนอุยไปก่อนแล้วกันนี่ไงล่ะอุยมันตีเราแรงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดทีมมันตามนะ มาซับโลไปก่อนนะครับผมแล้วซูมาอีโดดมาเก็บไอเหลียงไปก่อนแล้วไบลอนไปอีกหนึ่งตัวเลยไม้เนี่ยเป็น double kill ของซูมาอีนะนู่นละจวงจือผมเข้าไปป้อมนายรุ่นแล้วไงโอ้โหอย่าดุเกินอ่ะ เห็นฝั่งมันนิ่มแบบนี้ roam เราทิ่มใส่อย่างเดียวเลย เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เป็นเอาไว้ตัวค้ำ fight ตัวหนึ่งเลยนะสำหรับตัวของไอ้ตุ้นนะครับตัวมันจะเก่งมากๆถ้าเล่นกับ passive เนาะ passive มันจะฟื้นฟู SP กับตัวเองนะครับ อีกอย่างหนึ่ง skill มัน cooldown ค่อนข้างไวด้วย skill หนึ่งมันกว้างนะครับการทำ CC นะ มันเลยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับส่วนคือถ้าผมแนะนำให้เล่นนะผมแนะนำว่า draft ในช่วงที่ทีมเนี่ยไม่ค่อยมีตัวยืนดีกว่านะครับผมถ้าทีมเรามีตัวยืนอย่างจ้วงจือแล้วแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเอามาเล่นนะครับผมหรือว่าอยากจะเอาไปอยากเล่นจริงๆเนี่ยก็ไปเล่นตำแหน่งที่ roam ดีกว่านะครับมันจะได้ใช้ passive อย่างคุ้มค่าที่สุดนะถ้าเอาไปเล่นในตำแหน่ง Clash Lane นะครับมัน สู้เลนมันสู้ได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับคือประโยชน์สูงสุดของมันอ่ะจะไม่ได้ถูกรีดออกมานะครับทุกคนถ้าเรามัวแต่ไปยืนอยู่ตำแหน่ง Clash Lane นะคือเราจะ warp ลงไปช่วยเพื่อนก็ได้นะครับผมแต่ปัญหาคือ damage มันไม่ได้พอที่จะปิด kill ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับคือมันต้องพึ่งทีมนะครับคือทีมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น mid lane หรือ jungle หรือว่า farm lane มันต้องเกิดประมาณหนึ่งนะครับถึงจะให้ตัวไอ้ตุ้นเนี่ยไปค้ำ fight แล้วก็ปิด fight ให้เพื่อนเนี่ยปิด fight ให้นะครับมันต้องเป็นแบบนั้นนะแต่กรณีของ Clash Lane เนี่ยมันต้อง ปิด fight เองได้ดีครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำให้ไปเล่นตำแหน่ง roam ดีกว่านะแม้ว่าตัวของมันเนี่ยจะมีศักยภาพในการเล่นตำแหน่ง Clash Lane ก็จริงนะครับผม แต่ถ้ามันจะเก่งจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้มันไปเล่น roam ดีกว่ามีประโยชน์เยอะครับทุกคนอึดด้วยนะครับแถมยังมี item support ที่ยังช่วยทีมแล้วก็ตัวของมันเนี่ย ทำให้รอด fight ได้นะโอ้โหแล้วโดน flicker จับแบบนี้ก็เหลืออะไรอ่ะ ไม่โดน shutdown นะครับผมแล้วซูมาอี้โดนเข้าไปอีกเทนึงฮะเก็บตัวของเตียนอุยได้นะครับแล้วไบลอนตบตัวของซูมาอี้ไปอีกหนึ่ง โดน shutdown นะแต่เราไม่โดนนะครับ โอเคเราได้เกาะลดความเร็วเคลื่อนที่บวกความเร็วโจมตีมาแล้วนะครับผม ก็อย่างที่บอกเนาะใครจะเล่นตัวของไอ้ตุ้นเนี่ยก็แนะนำให้ draft ในเกมที่แบบเจอแบบทีมบางๆเนาะอย่างเกมที่ผมเล่นมาในเกมนี้เนี่ยมันก็ ถือว่าสมส่วนนะ ไอตัวยืนก็มีแค่ตัวของจ้วงจือตัวเดียวนะครับผมถ้าเกมนี้เราแบบเจอแบบฝั่งตรงข้ามแบบ balance กันเนี่ยไอตัวหัวอี้เนี่ยมันจะยืนไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็ยังมีประโยชน์ในการค้ำให้มันได้อยู่นะครับในช่วง late game จัดๆนะ แต่ว่าเราดันมาเจอ mage 3ไง ชิวๆเลยครับเกมนี้ ปล่อยสมองเล่นเลยปล่อยสมองไหล <laughs> มา รัวๆครับผมฝั่งตรงข้ามแตกไปถึง2นะฮะ เลือดเราน้อยด้วยดิไออีซิงไหวปะเนี่ยปึ๊บไปลดไปก่อนเลยโอ้แล้วโดนจับอีกเรียบร้อยครับผมหนีว่า เจอลำแสงเลเซอร์เข้าไป โดนไหมครับผมตัวที่2มันจะเอาป้อมล่างได้ปะเนี่ย คือฝั่งมันไม่มีตัวล้วงหัวอี้เลยนะ มีแต่ตัวทำซีซีนะครับแล้วก็ไอโลมเรามันก็ล้างให้ตลอดเลย ได้ปะป้อมล่าง โอเคในอย่างน้อยป้อมล่างมันก็แตกแล้ววะ เฮ้ยซูมาอี้ไปเก็บตัวของเตียนอุยได้นะครับถ้าเรา เอามังกรตัวนี้ได้นะผมว่าน่าจะขึ้นเอ็นได้นะเนี่ย ไอ้หนีวายังคงเงินอันดับหนึ่งของฝั่งตรงข้ามอยู่นะถ้าเราได้เมดมันนะ สบายเลยเกมนี้ เอาแล้วโดนสโลครับผม ตายปะ โอเคแตกไปอีกหนึ่งครับผมแล้วโดนหนีวาพัก รวมเราเลือดเหลือน้อยอ่ะไม่รู้จะขึ้นเอ็นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอยืนค้ำเพื่อนให้นะ เปิดไปก่อนเลยละกันโอ้โหแล้วโดนผลักครับผม ยกไปก่อนหนึ่งทีครับผม skill 2ซับโลแล้วก็หนีครับผมรออะไรล่ะถอยดิเฮ้ยโอ้โหแล้วโดนไอ้ไบรอน <laughs> มันไล่สุดเลยว่ะ คือไปรับ damage จาก mage 2ตัวนะครับผมเลือดเหลือแค่เนี้ย ซูมาอี้เก็บไปถึง 3-4 ตัวเลยเฮ้ยจะจบเลยไหมนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามมีแค่เตียนอุยตัวเดียวนะครับไอเหลียงเพิ่งเกิดนะฝั่งเรามีทั้งไม้เลดี้มีทั้งหัวอี้นะครับตัวเจาะป้อมเลยนะ จบเลยไหมนะครับแล้วซูมาอี้อยู่ไหนจ๊ะโอ้โหไปเกิดใหม่นี่เอง เรียบร้อยนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการกดโซโล่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นดาวที่40ของผมนะครับด้วยการกดตัวของไอ้ตุ้นนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเดินตามวิถีโซโล่อยู่แล้วนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเล่นตุ้นในตำแหน่ง Clash Lane นะครับสำหรับคนที่ขอมานะอาจจะไม่ค่อยได้มีสาระเท่าไหร่นะครับในเกมนี้เพราะว่ามัน easy นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย